สวัสดีครับนะ FC มายูสคาร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับมายูสคาร์วันนี้อยู่กันที่เดิมเลยนะฮะรามอินทรา90 นะครับจะพามาชมรถครอบครัว7ที่นั่งด้านหลังผมนี้เลยนะครับ เป็นเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium นะครับปี 2017 นั่นเองนะคันนี้ราคานะครับขายอยู่ที่ 895,000 บาทเท่านั้นนะครับไม่ใช้งานไปเพียง 150,000 กว่าโลนะครับได้เป็นสีน้ำตาลสวยๆเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับช่วงนี้สามารถติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0843848404 นะครับเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับก็สำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe และกดกระดิ่งนะช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อไม่การไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับกับเจ้าตัว Pajero Sport คันนี้นะครับ 2.4 GT Premium ปี 2017 ว่าน่าสนใจยังไงนะครับตามผมมาเลยครับคันนี้นะครับจะได้เป็นไฟหน้าแบบโฉมแบบ Minor Change แล้วนะครับไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับมีไฟ Daytime Running Light นะครับไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อย แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับตัวนี้นะฮะก็กระจังหน้าจะได้เป็นสีโครเมียมนะครับมีอักษร Pajero Sport ติดมาให้เรียบร้อยมีโลโก้นะครับ Mitsubishi ติดมาให้เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนตัวด้านข้างตัวรถนะครับนะในส่วนตัวล้อยางคันนี้บอกได้เลยว่านะครับเป็นยางพร้อมลุยเลยนะฮะเป็นยางแบบ AT นะครับ ยางจะได้เป็นยี่ห้อ Falken นะครับนะยางปี 2022 แล้วนี่สัปดาห์ที่ 16 ไซส์ยางนะฮะจะเป็นไซส์ยาง 265 60 R18 ล้อแม็กสเปคเดิมโรงงานนะครับเป็นสีเทาเงานะครับนะ6รูดิสเบรกแล้วด้วยนะช่วงล่างฮะซุ้มล้อต่างๆเดิมๆเลยลูกค้าบอกได้เลยว่าตัวรถสวยมากนะครับบางๆแล้วก็เป็นสีที่แบบคลาสสิกมากนะสีนี้แล้วก็กระจกมองข้างนะครับจะเป็นพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับจะมี ยังไม่มีในส่วนตัว blind spot มาให้นะครับแล้วก็กุญแจจะได้เป็น Smart Entry นะ Smart Keyless เป็นกุญแจอัจฉริยะนั่นเองนะครับเบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมแล้วก็กระจกนะครับเป็นกระจกนิรภัย Immobilizer นะครับนี่เลยแล้วก็คิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะครับหลังคามีราวมาให้นะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาจะมีเดินเส้นนะโครเมียมนะตั้งแต่ เสา A ถึงเสา C เลยนะครับแล้วก็ช่วงล่างคัสซีนะฮะสีดำเลยนะไม่มีแบบสนิมเลยแล้วก็คันนี้บอกได้ว่าได้เป็นดิสเบรก4ล้อแล้วด้วยนะครับออกไปใช้อีกนานเลยยางปี 22ลูกค้าแล้วก็ด้านท้ายนะครับไฟท้ายจะเป็นแบบ LED แบบนี้เลยนะครับเอกลักษณ์ของ นะครับปาเจโร่เลยนะครับแบบนี้ นะไฟ LED แล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้มีกล้องถอยหลังมาให้นะครับมีสปอยเลอร์นะครับไฟเบรกตัวที่3มีหมดนะครับ แล้วก็กันชนหลังนะครับเขาจะใส่กันชนชุดแต่งมานะภาพอาจจะแคบหน่อยนะครับเนื่องรถเยอะลูกค้านะครับผม นะเดี๋ยว ดูด้านหลังนะ เปิดไม่ได้มันติดนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับนะแผงประตูนะครับฝั่งด้านหลังนะตัวนี้นะครับให้มาเป็นที่ล็อกกันเด็กเปิดจากด้านในมาให้แล้วแล้วก็คมสันต่างๆนะครับ คมสันต่างๆนะสวยๆเลยตะเข็บเม็ดอาร์ตเดิมๆนะครับนี่แผงประตูนะครับหุ้มด้วยกับหนังสีดำนะฮะด้ายดำด้วยนะกระจกไฟฟ้า welcome light มาให้ด้วยนะครับ นะครับสามารถวางขวดน้ำประมาณแบบ ขวดเล็กนะฮะได้2ขวดเลยแล้วก็นะครับ รายละเอียดคมสันตัวขอบประตูเดิมๆนะครับเม็ดอาร์ตนะครับนี่เลย สวยๆ นะใครสนใจคันนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับรถจอดอยู่ที่รามอินทรา90นะครับหรือว่าตรงข้ามโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีรักษ์นะครับนี่เลยแล้วก็เบาะจะเป็นเบาะหนังนะครับสีดำ นะเบาะสภาพสวยๆเลยลูกค้านะครับแล้วก็ นะตัวนี้จะเป็นรถนะครับปี 2017 แท้เลยนะครับ นี่นะครับปี 17 แท้เลยนะครับ นะแล้วก็ มีจอมาให้เรียบร้อยนะครับตรงกลางประมาณ8นิ้วนะครับสามารถใส่ตู้ DVD ได้เลยนะครับเหมาะสำหรับรถครอบครัวที่มีลูกค้ามีลูกเล็กเด็กแดงนะครับอันนี้คือสามารถเปิดการ์ตูนไว้ให้ดูเวลาเดินทางนะไกลๆแล้วก็เบาะจะเป็น3แถวแบบนี้ นะครับนะภายในคือสวยมากแล้วก็น่าใช้มากนะตัวเครื่องดีเซลขนาด 2.4 ลิตรนะครับ นะตัวนี้รู้สึกว่า181แรงม้านะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน ในส่วนตัวด้านหน้านะครับแผงประตูฝั่งคนขับนะครับ นะกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับนะมีลำโพงมาให้นะ tweeter มาให้แล้วก็เบาะไฟฟ้านะครับแบบนี้เลยปรับได้ถึง6ทิศทางนะครับ นะ QR code ต่างๆอยู่ครบนะฮะ น็อตไม่มีขยับนี่เลยเป็น push start ด้วยนะครับมี park sensor มีตัวกะระยะชนด้านหน้าด้วยนะฮะแล้วก็ มีพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยจะเป็น multifunction Paddle Shift Cruise Control นะครับไมล์อยู่ที่ 158,612 กิโลเท่านั้นนะครับ จอนะครับจอจะเป็นของจอ ของเดิมจากโรงงานนะครับเป็น Mitsubishi Multi Entertainment System นะครับนี่เป็นสเปคเดิมโรงงานเลย Air Auto นะครับเกียร์ Auto นะครับแบบนี้นะครับ มีในส่วนตัวเบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับผมนี่เลยสวยๆนะครับใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะราคาย้ำอีกที 895,000 บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับก็สามารถเข้าแวะชมนะได้เรามีหลายคันมากสำหรับ Pajero Sport นะครับนี่เลยนะฮะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับนะ common rail นะครับ DID นะขนาด 2.4 ลิตร 181 แรงม้านะครับนะห้องเครื่องแบบสะอาดสะอาดเลยนะ สวยๆเลยนะคันหน้าเดิมๆแบบนี้นะครับ แบตเตอรี่ได้เป็นแบตเตอรี่ GS แบตเตอรี่นะครับนะ นี่เลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะครับรุ่นนี้อยู่ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ เข้าโทรหาผมนะเบอร์ 0843848404 นะครับ หรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ ก็ขอฝากด้วยกับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT Premium ปี 17 คันนี้นะฮะ ราคานะครับ 895,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสวัสดีก็ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ